เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมนาน สายทานประสานเชื่อมโยง
แม่ไพลินโตอิ่มนักบุญตัวจริงเสียงจริง ดินแดนธรรมวัดพระปรางเหลือง เชี่ยวชาญ ด้านน้ำพริก พัฒนาน้ำพริกปลาร้าจ่าวิรัชอย่างต่อเนื่องหลากรสหลายชาติ ทั้งแซ่บทั้งนัวขับเคลื่อนเต็มพิกัด รับนักท่องเที่ยวขึ้นเหลือล่องกรุงเทพแวะซื้อของฝากถูกใจ ที่จ่าวิรัชเอาเลทถนนสายเอเชียท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์
นี่ขิงนี่แกกินได้แกเอาไปเลยนะ แกหาไก่ใส่เอา ก็มันมันผัดมาแต่ขิงมันมีไก่ที่ไหนนะเนี่ยข้าไม่โทษมันละข้าสั่งผัดขิงข้าไม่ได้สั่งผัดไก่ เออ กูพูดผิดพวกมึงไม่ผิดหรอก
ว่าอะไรนะ
ทำมันต้องเดชโอ้โห
ผัดไก่ใส่ขิง
ขายเครียดนะได้กำไรถุงละบาทสองบาทนะแกงนะไม่ใช่ว่าได้เยอะนะ ทำกูขายไม่ได้กูไม่ซื้อแม่มหรอก
ร้านเราไม่ได้มีแค่เมนูน้ำพริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด